สวัสดีครับ ช่องเดิมครับลูกวัดระเบิด OFFICIAL
ใส่เนาะนักเรียนนี่เนาะนี่เนาะ อ่านักเรียนเนาะ มาจากโรงเรียนไหนเนาะ
พี่อำพลครับ
เรียนเออ มันจะเดินมาคือ
พี่อำพลครับพี่อำพลนะครับ
บักอื้อเทศดอก
พี่อำพลครับ พี่อำพลครับ
นึกว่านางฟ้ามาจุติบนโลกมนุษย์ โอ้ยงามแท้มันนี่คืองามแท้ พ่อน่ารักจังเลย สวยจังนึกว่าเด้อ
บอลเขินไหล บอลเขินไหลสุดเดียว ตายแล้ว ว้า คลิปนี้พี่น้องพี่คำพลนะครับเดี๋ยวถ่ายรูป พี่อำพลนะครับเพิ่นบอกว่าท่องคาถาอุ้งอิง เพิ่นว่า ท่องคาถาอุ้งอิงได้ว่าให้ลูกไส้สอบเภสัชครับแต่ว่าสอบได้ก็เลยโอนมาไรมาให้ครับ สองพันห้านะครับ คลิปนี้พี่อำพลดูด้วยนะครับตอนนี้ของพี่นะครับ พี่พี่อำพลนะครับ
สอง
ของพี่อำพลนะครับ
ยังสวยเลยคุณ
พี่ พ่อ พ่อก็มีอะไรจะให้เหมือนกัน
เฮ้ย
พ่อก็จะมีอะไรมาให้เหมือนกัน
ข้างหลังก็มีอะไร
พ่อก็จะมีอะไรจะให้เหมือนกัน
อ้าว
จากพ่ออำพล ให้สองพันห้า
โอ้ มาแล้ว
ให้พ่ออำพลแล้วนะครับ
ให้ ให้ผู้ศูนย์เด็ก
เพิ่นบอกว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นอัน ห้องคาถาอุ้งอิง
พ่ออำพล
อำพล เพิ่นว่าท่อง ได้เพิ่นห้องคาถาอุ้งอิงให้ลูกสอบเภสัชได้ สอบได้อีหลี เพิ่นห้องคาถาก็เลยโอนมาไล่ให้อีหลาครับอันนี้ครับพ่อส่งให้แล้วนะครับ พ่ออำพล เอาไปแล้วถ่ายรูป สุดยอดครับ ยืนหนึ่ง คิดดีทำดีครับ
คาถาอุ๋งอิง
ครับคาถาอุ๋งอิง สอบได้เพทัศ
เจ้
แมน
โอ
สุดยอดเลยทองคาถา
้ อยู่ไสก็อุบลบ่
สอบได้อยุทธยาครับ
อยุธยา
ครับผม ก็เลยโอนมาไล่ไม่ลูกสาว ว่าหูบ่โอนทั้งใดโอนมาหาธนดลเลย
เออ
แล้วก็จะส่งรูปให้เบิ่งว่าให้แล้วอะไรประมาณนี้เราทำ ไก่เพิ่นเพิ่นก็เบิ่งคลิปตลอดเลยเพิ่นว่า ดูคลิปธนดลตลอดเพิ่นก็เลยอะ
เอากินบ่ได้
ฮะ โอ้ยกินน้ำเนี้ยอยากกินอันนี้
เป็นเยลลี่อะ
โอ้ยได้แล้วมานอนเนาะ
เยลลี่แบบลอยนี่ไหม
ป้าแล้วป่ะนี่ ของข้าบุ้ยได้แล้ว
เอาไปฝากไอ้บ้านน้ำเนี่ย เอามาหมดกล่องเลย
มาเบิ่งกล่อง พี่น้อง
มาพี่หมอน
ฮะ อ่ะขอบคุณแบบใหม่พัชรี
ขอบคุณประเด็นค่าช่าง
เออ การจ้ะ
ผมมีแค่ขอที่เรา อร่อยมากเลย
เออคุณครู
ไปดู sound check ไหม
สาว
หนูจะเฝ้าเต็นท์เหรอคะ
หน้าเวทีพี่น้อง
น้อง เราให้แล้วนะครับเบอร์ เขาก็อยากขึ้นไปน้ำอยู่ดอกคือขึ้นบ่ได้ <laughs> อ้าว
เอาจังไรจะได้คลิป
อีหยังไง
เช็คเสียงเช็ค sound แล้วครับพี่น้องครับ
เฮ็ดหยังเนาะบุญเนาะ เตรียมถือคู่มาอีหลาเอ้ย น้ำมันใหม่เด้อ
อย่าจาดน้องเพิ่นแห้งหลาย
ทำไมล่ะจ๊ะ เฮ้ยถ้าโดนเบาควายได้นี่
ตาศึกษาเด็กไอ้
พี่น้องครับตอนนี้ลาอุ๋งอิงขึ้นไป check sound แล้วครับพี่น้องครับ
เมียนเช็คซาวแล้ว
อืมผมคำมอดพระผู้เดชก็จะฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับกดไลค์กดแชร์ ฝากช่องธนาดลนำ อืมแฟนเพลงแฟนคลับของธนาดล
ครับ
นะครับ กดไลค์กดแชร์กด
อ่าเพิ่นโอ้เพิ่นว่าสุดยอดเลยก็เลยคาถาอุ๋งอิง
อ่าฝากช่องของ อืมคำมอดลำเพลิน OFFICIAL นำแน่
สุดยอดก็เพิ่นว่าไม่มีใครเชื่อช่างแต่เราเชื่อเพิ่นว่า
แม่นบ่เนาะ
เออครับผม ป้าเขาจะไปหน้าเวทีแล้วพี่น้อง หน้าเวที หน้าเวทีเขาจะขึ้นได้ เฮ้ย อ่า ฮะนี่ครับดี
ไปอันนี้ก็ซื้อยังก็ค่ะ
น้องเขาก็อยู่ข้างหน้าครับ เดี๋ยวมาแล้ว
โอเคครับอาจารย์ แม่ มีเสียงจีบ่ฟังนี่ ฟังสาย มีบ่ แม่นบ่
ทำความเคารพ
มีเห็นบ่เออ นั่นแหละจีไฟยัง หายเลย เดี๋ยวด้วย
ได้ละลูกสาว
แม่งหายวะนี่แม่ง หายวะ หายเนาะ คอยลง จีบ่ เหลือทรอมโบนกับเทนเนอร์ฮะ
ขอบคุณพี่อำพลนะครับคลิปนี้เอาไว้สมีนะครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับ อยู่ละ ในคลิปหน้านะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ให้ท่านดูในเด้อครับเด้อ